นายประพันธ์ บุญยเกียรติ ประธานกรรมการการยางแห่งประเทศไทยกล่าวว่า ทางกยท.ได้เห็นความสำคัญในการนำผลงานวิจัย เทคโนโลยีและนวัตกรรมที่เป็นผลมาจากการค้นคว้าศึกษาวิจัย ขยายผลสู่การเกษตรของชาวสวนยาง สถาบันเกษตรกรสวนยาง และผู้ประกอบการสวนยาง ให้สามารถนำผลงานวิจัยและเทคโนโลยี ไปใช้ประโยชน์สร้างมูลค่าให้กับผลผลิตยาง และสร้างรายได้กับสถาบันการเกษตร อันจะนำไปสู่การพัฒนาผลิตภัณฑ์ยาง ส่งเสริมให้เกิดการนำผลิตภัณฑ์ยางมาใช้ประโยชน์ในประเทศเพิ่มมากขึ้น ลดการพึ่งพาการส่งออกวัตถุดิบเพียงอย่างเดียว ด้านนายณกรณ์ ตรรกวิรพัท ผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยกล่าวว่า กยท.ได้เล็งเห็นถึงศักยภาพ และความเข้มแข็งของชุมชนสหกรณ์กองทุนสวนยางสตูลจำกัด ในการแปรรูปซึ่งเป็นผลผลิตจากเกษตรกรชาวสวนยางในจังหวัดสตูล จึงนำผลงานวิจัยบล็อกยางปูพื้น รูปตัวหนอนของกยท.มาขยายผลสู่สถาบันการเกษตรชาวสวนยาง มีวัตถุประสงค์เพื่อสนับสนุนให้สถาบันการเกษตร มีศักยภาพและมีความพร้อมในด้านเครื่องจักรและบุคลากร สามารถนำผลผลิตยางพาราในพื้นที่มาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ยางที่มีคุณภาพ กยท.และชุมนุมสหกรณ์กองทุนสวนยางสตูลจำกัดมีความตกลงร่วมกันที่จะนำผลงานวิจัยบล็อกยางปูพื้นรูปตัวหนอนของกยท.ขยายผลสู่เกษตรกร และสถาบันการเกษตรกรเพื่อสร้างความมั่นคง และยั่งยืนให้กับอาชีพการทำสวนยางต่อไป